รีวิวข้าวมันไก่ 3 เจ้าดังหมึกมันไก่โต๊ะคิมแล้วก็บุญตงกี่เจ้าไหนเด็ดกว่ากันใครที่เป็นสายข้าวมันไก่เข้ามาดูกันครับสวัสดีครับพี่เอกช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เคยติดตามช่องอยู่แล้วนะครับอาจจะแปลกใจนะครับว่าปกติวิรีวิวบ้านใช่ไหมครับรีวิวเรื่องการตกแต่งทำไมอยู่ดีวันนี้มารีวิวอาหารรีวิวข้าวมันไก่ได้ยังไงครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับเป็น EP แรกเลยครับที่วิเริ่มทำรีวิวอาหารนะครับที่มาก็คือโดยปกติแล้วครับบริษัทวินะครับทุกๆวันศุกร์สิ้นเดือนครับเราจะมีการเลี้ยงอาหารพนักงานนะครับธีมของอาหารที่เราเลี้ยงน้องๆพนักงานในวันนี้นะครับก็จะเป็นธีมข้าวมันไก่ครับเราก็เลยสั่งมา3เจ้าเลยครับสั่งหมึกมันไก่มานะครับสั่งโต๊ะคิมมาครับแล้วก็สั่งบุญตงกี่มาครับแล้วก็ให้น้องๆ200คนนะครับเลือกทานกันเลยครับว่าใครเนี่ยอยากจะทานของเจ้าไหนนะครับพี่ก็เลยหยิบทั้ง3เจ้าเนี่ยนะครับมาแล้วก็มาทำรีวิวกันแล้วก็นอกจากรีวิวของช่องวิวแล้วนะครับของพวกน้องๆนะครับที่ช่อง Real World Office นะครับก็มีการทำรีวิวด้วยเหมือนกันนะครับก็น้องๆพนักงาน200คนนะครับที่ทานทั้ง3เจ้าเนี่ยครับเดี๋ยวเขาก็จะทำรีวิวกันด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่หลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับอยากจะไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งครับมีน้องๆรีวิวกันเป็นร้อยนะครับก็ลองไปตามดูช่อง Real World Office นะครับไปดูกันได้เริ่มจากเอาของคุณปาเลยแล้วกันนะครับโต๊ะคิมครับต้องบอกว่าไม่ผิดหวังอยู่แล้วครับตามสไตล์คุณปาตามสไตล์ไอเบอรี่นะครับก็คือตัวแพ็คเนี่ยตัว packaging มาเรียบร้อยนะครับตัวข้าวก็อยู่ในห่อนะครับสวยงามนะครับตรงนี้มีซุปอยู่นะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มต่างๆนะครับอยู่ในแพ็คเรียบร้อยนะครับแล้วก็กล่องก็แน่นอนครับดีไซน์สวยงามนะครับถัดมาครับของบุญตงกี่นะครับก็จะเป็นกล่องนะครับก็เป็นกล่องเรียบร้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่ากล่องก็จะดูเป็นกล่องแบบธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้มีดีไซน์อะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็ตัวน้ำจิ้มเนี่ยครับก็จะแยกมาครับก็จะแยกเป็นถุงแยกมาแบบนี้แล้วก็สำหรับของบุญตงกีนะครับอันนี้เป็นเซตนะครับก็จะมีตัวเต้าหู้ทอดมาให้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ครับเป็นของหมึกมันไก่นะครับไม่แน่ใจนะครับว่าเขาไม่ได้มีถุงเฉพาะหรือว่าเพราะว่าวิสั่งเยอะนะครับเขาก็เลยใส่รวมๆมาให้นะครับของเขาจะมาเป็นถุงแบบนี้นะครับก็คือจะมีแยกตัวกล่องนะเป็นข้าวนะครับเป็นซุปนะครับแล้วก็เป็นตัวไก่นะครับน้ำจิ้มก็ใส่เป็นถ้วยเรียบร้อยแบบนี้ครับที่เห็นตัวลอดช่องมามอนนะครับวางอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อะไรครับก็นอกจากที่เราเลี้ยงตัวข้าวมันไก่พนักงานแล้วนะครับก็แน่นอนครับสำหรับตัว Happy Friday เราครับนอกจากตัวอาหารแล้วเราก็จะมีขนมด้วยนะครับแล้ววันนี้ครับเป็นลอดช่องนะครับของมิสมามอนนะครับมีทั้งลอดช่องแล้วก็มีตัวชานมไข่มุกด้วยอันดับแรกเลยครับเรามาเทียบกันเรื่องราคาก่อนเลยแล้วกันนะครับจากที่เห็นตรงนี้ครับยังไม่ได้ชิมนะครับหมึกมันไก่เนี่ย129นะครับแล้วก็บวกตับเข้าไปอีก30ใช่ไหมครับเป็น159นะครับนี้ก็159นะครับก็จะดูไก่จะดูน้อยกว่านิดหน่อยนะครับแล้วก็ไม่มีตับนะครับส่วนของบุญตงกี่เนี่ยเป็น169นะครับมีตัวเต้าหู้ทอดนะครับถ้าเกิดว่าเอาเทียบกันจริงๆแล้วก็คิดว่าถ้าในมุมความคุ้มค่าเนี่ยหมึกมันไก่เนี่ยน่าจะดูคุ้มที่สุดโอเคเราลองชิมกันเลยครับเราเริ่มจากของหมึกมันไก่ก่อนเลยนะครับก็นี่นะครับนี่ก็จะข้าวอย่างที่บอกครับข้าวก็จะดูสีแบบเข้มๆกว่านะครับดูเข้มกว่าทั้งสองเจ้านะครับนี่ครับข้าวนะครับดูเข้มอย่างชัดเจนครับ ก็ข้าวนุ่มนะครับแล้วก็หอมมากๆนะครับตัวข้าวก็มีรสชาติก็มีทั้งความหวานความมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับก็ ชิมดู เปรี้ยวนำครับแล้วก็เผ็ดวันนี้ก็จะเป็นตัวพริกกระเทียมนะครับ ก็นี่กินเล่นกับข้าวเล่นเลย นี่ก็มันหอมๆปกตินะครับอันนี้เป็นตัว ซอสพริกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันจะมีในข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับตัวซอสที่เขาใช้จริงๆแล้วก็จะหลักๆก็จะเป็นตัวนี้เลยครับจะเป็นตัวกระเทียมนะครับแล้วก็ตัวพริกดองนะครับตัวพริกดองนะครับก็เผ็ดนะครับแต่ว่าเปรี้ยวไม่ได้มากนะครับก็เป็นเผ็ดเป็นเน้นแบบเผ็ดจัดๆเลยนะครับมาเรามาลองกันที่ตัวไก่เลยนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าไก่หั่นมาแบบชิ้นแบบหนานะครับแบบสะใจเลยนะครับแล้วก็ดูสีสันก็ดูแบบดูสีเข้มๆนะครับน่าจะรสชาติน่าจะรสจัดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็นุ่มเลยครับ อร่อยครับแล้วก็ตัวหนังเนี่ยก็จะหนาพอดีพอดีนะครับไม่ได้กรุบมากนะครับไม่ได้มันมากนะครับก็ถือว่าแบบพอดีพอดีเลยนะครับส่วนตัวก็ชอบครับนี่เลยครับไฮไลท์ของเขาครับเขาบอกว่าตับของเขานี่คือเป็นตับเทพใช่ไหมครับตับเขาเรียกตับอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่ตับที่เราเคยกินกันทั่วไปนะปกติตับมันจะเป็นแบบแข็งๆใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นตับแบบต้องบอกว่าตับละลายเลยละครับกินเข้าไปนี่แบบรู้สึกว่าแบบมันละลายเลยตับนี้อร่อยมากครับเด็ดแบบเด็ดจริงๆอ่ะดูซุปนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวซุปนี่จะออกจืดๆเลยนะครับหรือว่าไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เพิ่งกินตัวซีอิ๊วดำมาหรือเปล่านะจริงๆสำหรับหมึกมันไก่เองว่าถ้าเด็ดจริงๆครับว่าน่าจะเป็นข้าวนะครับข้าวอร่อยมากนะครับแล้วก็ตับแน่นอนนะครับตัวไก่ก็ถือว่าอร่อยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยแต่ถ้าชอบจริงๆเนี่ย สำหรับตัวหมึกมันไก่ว่าข้าวน่าจะเด็ดอ่ะมาคราวนี้เราขยับมาโต๊ะคิมบ้างนะครับของโต๊ะคิมเนี่ยข้าวเนี่ยจะดูสีจะไม่เข้มเท่านะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นว่าอันนี้เป็นสไตล์แบบข้าวมันไก่ไทยนะครับหน้าตาก็เลยแบบดูแบบไทยๆนะครับแล้วก็มีเลือดมาให้ด้วยครับอย่างที่บอกว่า2เจ้านี้เป็นสไตล์สิงคโปร์นะครับเขาไม่ได้กินเลือดนะครับมาเราแอบชิมซุปก่อนเลยแล้วกันนะครับไปเลยเอาทั้งฟักทั้งเลือดไปพร้อมกันเลยนะครับ ตัวซุปนี่รสชาติแบบเข้มกว่านะครับรสชาติต้องบอกว่ารสชาติเข้มกว่าของทางหมึกมันไก่อย่างชัดเจนนะครับอันนี้เรียกว่าแบบมีหวานมีเค็มนะครับตัวซุปเองนี่มีรสชาติเลยนะครับในขณะที่ของทางนู้นเนี่ยรสชาติจะจืดๆหน่อยนะครับกินแบบเหมือนกินล้างคอมาเรามาชิมข้าวกันนะครับนี่ ก็เรากินเฉพาะข้าวเปล่าๆก่อนนะครับ มีความมันนะครับมีความหอมแต่ว่ารสชาติเนี่ยจะน้อยกว่านะครับถ้าตัวข้าวเปล่าๆกินเนี่ยถ้าพูดถึงว่ากินข้าวเปล่าๆเองเนี่ยตัวรสชาติมันจะไม่เข้มเท่านะครับก็ถ้ากินข้าวเปล่าจะแบบไปทางออกไปทางแบบจืดๆนิดนึงนะครับอ่ะเรามาดูไก่กันนะครับนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็จะหั่นมาชิ้นเล็กกว่านะครับจะดูชิ้นเล็กกว่า2เจ้านี้แล้วก็อันนี้ได้เป็นไก่สไตล์ไทยเพราะนั้นข้าวมันไก่ไทยเราต้องกินกับน้ำจิ้มไทยนะครับมาเลยมาเราชิมเฉพาะตัวไก่ก่อนนะครับ ว่าไก่มีความเขาเรียกอะไรครับ เคี้ยวแล้วสู้ฟันมากกว่าของทางหมึกมันไก่นะครับแล้วก็หนังเนี่ยจะดูบางกว่านะครับจะไม่ได้รู้สึกความเป็นหนังนะครับเท่ากับของหมึกมันไก่นะครับเนี่ยครับจะดูหนังแบบบางๆนะครับแล้วก็ตัวกลิ่นหนังก็จะไม่ได้แรงมากนะครับอ่ะเกตเรามาลองตัว กับตัวผักน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำไปด้วยเลยมาเลยมาทั้งคำนะครับไปเต็ม จะรู้สึกว่าไก่มันสู้ฟันกว่านะครับกินแล้วรู้สึกเคี้ยวแล้วสนุกกว่านะครับถ้าคนชอบนุ่มๆอาจจะชอบทางนู้นนะครับแต่ว่าถ้าส่วนตัวเองรู้สึกว่าอันนี้เคี้ยวแล้วมันสู้ฟันกว่าอร่อยดีสำหรับโต๊ะคิมนะครับอันนี้เป็นโต๊ะคิมนะครับก็ถ้าส่วนตัวแล้วชอบไก่ไก่มันจะไปแบบทางไทยๆนะครับจะสู้ฟันกว่านะครับแต่ว่านุ่มนะครับนุ่มแล้วก็ฉ่ำนะครับไม่ได้แห้งนะครับแต่กัดเข้าไปจะมีความสู้ฟันมากกว่านะครับแล้วก็นี่ครับน้ำซุปก็คือแบบเข้มข้นเลยนะครับรสชาติดีเลย แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ดูถึงตรงนี้นะครับและยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับทางเรื่องของตัวก่อสร้างตกแต่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์แบบรีวิวอาหารมือใหม่แบบนี้ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับมาจานที่3นะครับอันนี้จะเป็นบุญตงกีนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นสไตล์สิงคโปร์นะครับข้าวมันไก่สิงคโปร์ก็จะมีเป็นน้ำราดมาแบบนี้นะครับแล้วก็ความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับสองเจ้านู้นเขาก็จะมีน้ำจิ้มมาเป็นถ้วยเรียบร้อยใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นแพ็คมานะครับก็อาจจะกินยากกว่าอาจจะรู้สึกลำบากกว่านิดหน่อยแต่ถ้ามองในมุมของความสะอาดก็อันนี้ก็จะรู้สึกดูสะอาดกว่าเนาะเพราะมันเหมือนแบบมันถูกแพ็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาน้ำราดดูสีอ่อนกว่าทางหมึกมันไก่นะครับแต่จริงๆถ้าราดแบบนี้เดี๋ยวตัวน้ำมันต้องลงมาอยู่ในข้าวหมดนะเดี๋ยวเราแอบเขี่ยข้าวให้หลบๆมาหน่อยแล้วกันเพราะไม่เดี๋ยวรสซีอิ๊วมันจะกบมากอ่ะมาเราเริ่มเหมือนกันเนาะเราเริ่มกินเฉพาะ ข้าวเปล่าๆก่อนนะครับ มันครับหอมรสชาติไม่ได้จัดมากครับถ้าเทียบกับ3เจ้าแล้วว่าข้าวน่าจะรสชาติจัดน้อยที่สุดนะครับจะเน้นไปทางมันนะครับไม่ได้หวานไม่ได้เค็มนะครับไก่ก็หั่นมาชิ้นใหญ่นะครับหั่นมาชิ้นใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็มีขอแอบกินเครื่องเคียงก่อนนะครับ เป็นเขาเรียกนะกะหล่ำปีดองใช่ไหมกับตัว แครอทนะครับ ตัดเลี่ยนของ2จานนั้นไปนะครับ ลองกินสิงคโปร์นะเราใช้น้ำจิ้มสิงคโปร์ก่อนเดี๋ยวเรากินน้ำมันกับพริกก่อนนะครับนี่เลยครับ เต็มไปด้วยซอสครับ ไก่นุ่มเลยนะครับนุ่มกว่าหมึกมันไก่นะครับก็ เข้าใจว่าน่าจะเป็นสไตล์แล้วแหละถ้าอย่างนั้นนะครับคือข้าวมันไก่ไทยเนี่ยไก่น่าจะแบบเคี้ยวสู้ฟันถ้าเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ตัวเนื้อมันจะนุ่มกว่านะมันจริงๆแล้วของหมึกมันไก่ของบุญตงกีนี่คือนุ่มทั้งคู่เลยนะครับถ้าส่วนตัวเองเรารู้สึกว่าไก่สไตล์นี้แบบแอบนุ่มเกินไปนะครับไม่แน่ใจมันก็ตอนแรกๆกินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยนะครับแต่ว่าพอกินไปแล้วรู้สึกว่ามันนิ่มเกินอันนี้ก็จะเป็นไก่บุญตงกีนะครับกับน้ำจิ้มไทยครับ ตัวน้ำจิ้มไทยเขาก็จะเผ็ดนะครับถือว่าเผ็ดเลยนะครับปลายๆถือว่าแบบเผ็ดเลยนะครับแล้วก็ ไปทางเปรี้ยวนะครับไม่ได้หวานมากน้ำจิ้มไทยอร่อยดีนะครับแต่ถ้าเทียบแล้ว สำหรับบุญนกหรือเองส่วนตัวว่าไก่ นิ่มไปนะครับ ข้าวมันดีชิมครบ3จานเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าถามว่าชอบเจ้าไหนมากที่สุดเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความแตกต่างในแต่ละอย่างอย่างชัดเจนนะครับถ้าไล่ไปตั้งแต่ข้าวเลยแล้วกันนะครับข้าวเนี่ย2 feel ครับถ้าวันไหนที่อยากกินข้าวรสจัดๆนะครับรู้สึกว่าตัวของหมึกมันไก่เนี่ยข้าวจะ รสชาติจัดมากนะครับกินเล่นๆก็จะแบบรู้สึกแบบอร่อยเลยนะครับหรือถ้าวันไหนที่อยากได้ข้าวที่รสชาติแบบเบานะครับได้รสชาติที่ light หน่อยเนี่ยก็จะเป็นบุญตงกี่นะครับแล้วก็ตัวเม็ดข้าวบุญตงกี่เนี่ยเขาจะหุงเหมือนแบบสุกไม่สุดนะครับสุกไม่มากเพราะฉะนั้นเคี้ยวไปก็จะกรุบๆหน่อยนะเพราะฉะนั้นข้าวเนี่ยจริงๆแล้วชอบทั้งสองเจ้านะครับถัดมาเป็นตัวไก่อันนี้ต้องแล้วแต่คนชอบเลยนะครับแต่ถ้าเป็นส่วนตัวแล้ววิชอบไก่สไตล์ไทยนะครับก็คือไก่ที่เคี้ยวแล้วมันสู้ฟันมากกว่านะครับเคี้ยวแล้วมันแบบกรุบๆกว่านะครับสำหรับตัวสไตล์สิงคโปร์ทั้งคู่รู้สึกว่าแอบนิ่มไปนิดนึงนะครับถ้าต้องเลือกระหว่างสิงคโปร์กับสิงคโปร์ว่าหมึกมันไก่ชอบมากกว่านะครับเพราะว่ามันยังสู้ฟันมากกว่าบุญตงกีนี่นิ่มไปเลยแล้วก็ตัวหนังของทางหมึกมันไก่เองเนี่ยมันกรุบมากกว่านะครับตัวหนังเคี้ยวไปแล้วมีรสชาติมากกว่านะครับแล้วก็แน่นอนตัวที่เทียบไม่ได้ที่แบบว่ายกข้ามไปเลยก็ต้องบอกว่าตัวตับนะครับถ้าใครที่เป็นแฟนกินตับไก่นะครับต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่ต้องลองต้องกินเลยนะครับมาถึงตัวน้ำจิ้มนะครับถ้าเราเทียบตัวที่มันเทียบกันได้เลยละกันเราเทียบกันแบบน้ำจิ้มไทยก่อนนะครับสำหรับน้ำจิ้มไทย3เจ้าเนี่ยครับส่วนตัวรู้สึกว่าชอบของบุญตงกี่มากที่สุดครับรสชาติเข้มกว่านะครับแล้วก็ เผ็ดกว่านะครับจริงๆแล้วทำไมร้านอาหารจีนทำแล้วแบบรสชาติตัวน้ำจิ้มข้าวมันไก่เนี่ยตัวน้ำจิ้มไทยรู้สึกรสชาติมันแบบเข้มข้นกว่าแซ่บกว่านะครับในขณะที่ตัวน้ำจิ้มไทยของ2เจ้าเนี่ยก็โอเคกินได้เฉยๆนะครับหมายว่าโอเคแหละครับอร่อยแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าวางเทียบกับเทียบแล้วครับรู้สึกว่าตัวน้ำจิ้มไทยของตัวบุญตงกี่เนี่ยแซ่บที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เอา3เจ้านี้มาผสมกันแล้วออกเป็นจานเดียวจริงๆนะครับพี่น่าจะใช้ข้าวของหมึกมันไก่นะครับ ไก่ของโต๊ะคิมนะครับแล้วก็แน่นอนครับตับนี่ต้องตับหมึกมันไก่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวน้ำจิ้มครับทั้งตัวน้ำจิ้มไทยนะครับแล้วก็ตัวน้ำจิ้มที่เป็นพริกดองครับบุญตงกี่ครับเด็ดที่สุด ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวนะครับสำหรับนักรีวิวมือใหม่นะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทนดูถึงตรงนี้นะครับก็แสดงว่าน่าจะคงพอจะใช้ได้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำแล้วตอนนี้ออกไปแล้วผลการตอบรับพอใช้ได้นะครับก็อาจจะมีคลิปถัดๆไปนะครับเพราะจริงๆก็ทำเรื่องบ้านมาเยอะแล้วครับก็อยากจะทำเรื่องอาหารมานานมากแล้วนะครับก็หาโอกาสพอดีว่าวันนี้โชคดีว่าพนักงานทานข้าวกันนะครับก็เลยได้ทานไปด้วยก็สำหรับเพื่อนๆสายที่ชอบทานข้าวมันไก่นะครับเข้าใจว่าหลายๆคนคงเคยทานทั้ง3เจ้าแล้วนะครับถ้าใครที่เป็นสายดีจริงๆนะครับแต่ว่าก็การเอามาวางเทียบทั้ง3เจ้าก็ทำให้รู้สึกได้อีก feel นึงเลยครับว่าเอ้โอเคอะไรมันดีกว่าอะไรยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะให้วิทำอะไรอีกนะครับเช่นอยากให้ทำคลิปรีวิวอาหารเปรียบเทียบอะไรนะครับถ้ารู้สึกว่าคลิปทำมาแล้วมันพอใช้ได้นะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยครับหรือว่าถ้าใครที่เคยไปทานทั้ง3เจ้าแล้วนะครับชอบเจ้าไหนไม่ชอบเจ้าไหนหรือว่ามีเจ้าไหนที่คิดว่าเด็ดกว่า3เจ้านี้อีกนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยครับแล้วจะไปตามกินนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับมีเท่านี้ครับ